สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำรั้ว ทำประตูรั้ว ทำรั้ว โดยใช้ก้านตาล รักไม้ไผ่เจ้าของไอ้ตัดไว้นี่นะ เอาไว้หลังไป เราตัดก้านตาลมารอให้มัน แห้งสักหน่อยนะ เราถึงมาทำ เพื่อเวลาตอกตะปูมันจะได้ ไม่หลุด นะคะ ก้านตาลสด อันนี้คือเราทำเสร็จเรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน อันที่สองกำลังเริ่ม สองกำลังเริ่มนะคะ ทำรั้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เนี่ยตัดให้มันเสมออีก แล้วก็ตัดให้มันเสมออีกนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทำรั้ว ทำรั้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำรั้วจากก้านตาล